สวัสดีช่วงบ่ายครับผมทักทายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี น้องคำหล้านะครับ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินเด้อครับทางอ่าต่างประเทศนะครับผมทางสปปลาวทุกแขวงและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยของเฮาเนาะตอนนี้นะครับโอ้โหผมก็เชื่ออยู่ดอกว่าพ่อแม่พี่น้องก็ อ่าคงสิติดตามน้องคำหล้านะข้ามทางอ่าข้ามไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ทางสะหวันนะเขตสปปลาวเนาะตอนนี้เพิ่นก็ ข้ามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมอาจสิกำลัง แวะวัดนะครับแวะหาพระอาจารย์ในเพิ่น <coughs> เจิมเสือเจิมหยังให้ลงมนต์ลงคาถาให้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิมาเว้าครับผมบรรยากาศต่างๆโอ้ยตอนนี้บ้านน้องคำหล้าคึกคืนครับพี่น้องครับผมหลากหลายอีหลีเนาะครับเนาะอ่ะหลากหลายเรื่องอีหยังแน่คึกคืนอีหยังแน่เดี๋ยว ผมสิเว้าสู่ฟังครับตอนนี้เพลงกำลังสิจบแล้วนะครับเนาะสักครู่กันแล้วกันเด้อพี่น้องครับผม นี่คืออีกหนึ่งซิงเกิลเพลงเพราะๆนะครับผม ฟังกันแบบชิลๆเนาะกับบรรยากาศแบบชวนง่วงขนาดนี้เลยฝนยังแบบว่าโอ้โหโปรยปลายลงมาเรื่อยๆนะครับไม่ยอมหยุดเลยนะอ่าที่อื่นเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็คิดว่าน่าจะอืมก็คงจะตกแหละนะฮะติดตามทางด้านของข่าวพยากรณ์อากาศก็แจ้งมาว่าน่าจะตกถึงวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันเลยทีเดียวอ่ะดีครับเว้นวันที่สามสิบไว้นิดนึงก็แล้วกันเพราะว่ามีงานครับผมมีงานจะต้องเดินทางไปที่มหาสารคามบ้านแพงนะครับอ่ะผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ทุ่มสุดอ่าทุ่มหมดตัวนะครับ สิบสี่นาฬิกากับยี่สิบหกนาทีแล้วนะครับกับบรรยากาศภาคบ่ายที่บอกว่าชวนง่วงเหลือเกินแน่นอนครับช่วงนี้นอกจากจะมีเพลงเพราะมาเปิดให้ได้ฟังกันในบรรยากาศภาคบ่ายนะฮะวันนี้แล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งผู้ร่วมสนับสนุนเดินทางเคียงข้างเราตลอดมาขอบคุณมากๆกับโชว์รูมโตโยต้ามุกดาหารนะครับท่านใดที่สนใจช่วงนี้อาจจะกำลังมองหารถยนต์คู่ใจเอาไว้ใช้งานนะครับ โดยเฉพาะรถกระบะเนี่ยนะครับผมคอกระบะสาวกกระบะห้ามพลาดเลยนะคุณจะได้รับโปรโมชั่นแบบว่าโอ้โหโปรสุดปังอลังความคุ้มกันเลยทีเดียวจากโตโยต้ามุกดาหารทั้งสองสาขาโปรที่ผมกำลังจะพูดถึงและก็รถที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือรุ่นนี้เลยนะครับสี่ประตูนะครับ Revo นะฮะให้งวดเพียงจ่ายงวดเพียง ห้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทเท่านั้นซื้อก่อนนะฮะหล่อก่อนนะฮะกับโปรนี้เลยครับโปรสุดปังอลังความคุ้มซื้อ Hilux Revo D Z Edition สี่ประตูวันนี้ที่โชว์รูม Toyota ตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบกันยายนนะครับคุณจะได้รับข้อเสนอสุดปังอลังเวอร์เลยครับจาก Toyota มุกดาหารดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์จุด ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหรือผ่อนเริ่มต้น ห้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับและยังมีการขยายรับประกันคุณภาพให้ด้วยเป็น ห้า ปีฟรีค่าแรงเช็คระยะจนถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับสนใจไปดูไปชมได้ทดลองทดสอบขับก่อนการตัดสินใจหรือว่าก่อนการรับโปรพิเศษได้เลยที่โชว์รูม Toyota มุกดาหารทั้งสองสาขาทั้ง Toyota มุกดาหารสำนักงานใหญ่และก็ Toyota สาขาคำชะอีนะครับส่วนช่วงนี้นะครับผมอ่ะขออนุญาต แหวกแนวนิดนึงนะครับผมกระโดดข้ามนะฮะอารมณ์ที่คุณกำลังเป็นอยู่นะฮะมาที่บทเพลงเพลงนี้ของน้องคำหล้าลำละครเพชรลำเพลินนะครับฝากพี่น้องชาวมุกดาหารและก็พี่น้องทางสวรรณเขตที่รับฟังรายการ เก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม อยู่ในขณะนี้ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจช่วยเป็นแรงผลักดันนะครับผมอ่าผลักดันนะฮะเชียร์น้องคำหล้าด้วยเนาะอ่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งที่หอบความฝันหอบความสามารถตัวเองข้ามโขงมานะฮะและมาอยู่ในสังกัดหมอลำคณะเพชรลำเพลินตอนนี้มีซิงเกิลแรกในชีวิตซิงเกิลนี้เลยครับหอบฝันข้ามโขงร้องโดยคำหล้าลำละครเพชรลำเพลินครับ กสิเว้าสู่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะครับเนาะตอนนี้ครับ น้องคำหล้าเพิ่นก็อยู่ที่ สวรรณเขตแล้ว ใกล้สิฮอดบ้านเพิ่นแล้วล่ะครับแต่ว่าเพิ่นแวะเฮ็ดเวียก ที่วัดอยู่ไปกราบหลวงพ่อไปกราบหลวงปู่อยู่ในวัดก่อนเนาะ เพราะว่าน้องคำหล้าเพิ่นเอาเอาเสื้อไปหลายโตครับ ให้พระอาจารย์ อ่า เพื่อนยังอ่ะ ปลุกเสกให้อืมจมมนต์จมยังไห้เนาะเป็นรุ่นแบบว่าเป็นเสื้อแบบหอบฝันข้ามโขงรุ่น Limited Edition ว่าซั่นอ่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นจองไว้ ก็จะได้ใส่ใส่เสื้อนะครับที่พระอาจารย์เพิ่นอ่าลงมนต์ลงคาถาให้เนาะครับเนาะอ่าเป็นสิริมงคลกับเจ้าของนะฮะ อ่าในส่วนของตอนนี้ครับ <coughs> น้องคำหล้ายังบ่ทันได้ฮอดบ้านเด้ แต่ บ้านน้องคำหล้าตอนนี้คือคืนแห้งคือจะมีงานเนี่ยครับงานตักบาตรงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่ง <laughs> งานบุญต่างๆคือพ่อแม่พี่น้องมาโฮมกันหลายแห้งครับ โฮมเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้คอยต้อนรับน้องคำหล้าไว้คอยต้อนรับคณะของน้องคำหล้าที่เพิ่นเดินทางข้ามโขงไปนำกันนั่นเองเนาะครับเนาะ ก็สิมีผู้ใดแน่ล่ะก็สิมีปูสนชัยก็สิมีพ่อพิทูลสายจวด ก็จะมีแม่สุเป็นแม่ เอฟ ซี ของน้องคำหล้าใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเอ่อ <coughs> เอียงหนอน้อง ภูมิเมคอัพนะรวมถึงน้องคำหล้าด้วยนะ ตอนนี้เพิ่นกาอาจสิเดินทางออกไปครับผม เดินทางกลับบ้านหรือหรือเปล่าก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่า <coughs> ก็หลายๆช่องที่ผมติดตามมันก็แบบว่า นาสิอยู่วัดแหละครับผมอีกจักหน่อยก็คือสิเดินทางเข้าบ้านเนาะไปกินข้าวกินน้ำก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้ทางญาติญาตินะครับผมของน้องคำหล้ารวมฮอดทั้งพ่อทั้งแม่น้องคำหล้าก็กำลังเตรียมอาหารเตรียมกับข้าวอยู่ครับผมหนึ่งเมนูที่ผมจำได้ก็คือ ก้อยจิรอบ่ครับ ก้อยจิรอก็อาจสิมีแกงหน่อไม้นำเพราะว่าเห็นแม่น้องคำหล้าเนี่ย ซับหน่อไม้อยู่เนาะครับเนาะอ่าแล้วก็อีกหลากหลายเมนูแหละครับที่เพิ่นเตรียมไว้ต้อนรับลูกสาวเพิ่นแล้วก็อ่าพ่อพ่อแม่แม่คณะที่เพิ่นไปนำกับน้องคำหล้าเนาะอ่า ที่สำคัญครับผมมารอบนี้ บ้านน้องคำหล้าเปลี่ยนไป เพราะว่าเพิ่นมีการปูกระเบื้อง อยู่ใต้ตารางเฮือนเพิ่นเด้อ่า วางมือเช้าผมก็เบิ่งอ่ายูทูบเบอร์ของช่องช่องหนึ่งทางสปป.ลาวล่ะครับผมเพิ่นมาบ้านน้องคำหล้าแต่เช้า มีหลากหลายยูทูบเบอร์แล้วก็หลากหลายช่องครับเพิ่นไปซอยอ่า พ่อแม่อ่าพ่อพ่ออ่าไปซอยพ่อไปซอยแม่น้องคำหล้า ยานแนวกระเบื้องใช่ไหมครับผมอ่าเพราะมันยังบ่ทันแล้วเด้มันยังบ่ทันแล้วแต่ตอนนี้แล้วแล้วครับผม ก็ด้วยความว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาตุ่มมาโฮมมาซอยเหลือกันหลายอ่า YouTube บอกยูทูบเบอร์ก็ซอยเหลือกันเต็มที่คือกัน ยูทูบเบอร์ของช่องลาวที่ผมจำได้ก็สิมีช่อง อ่า บ่าวบุญบ่าวพรบ้านบ่าวพรนอนอยู่นาอ่าแล้วก็สิมี บ่าวหลาวิถีลาวนะครับอีกช่องหนึงก็คือ บุญส่งเลาะกินนะครับ แล้วก็มีอีกหลายช่องครับผมเพราะว่ามันก็เป็นซุนสวนกันอยู่เนาะ <laughs> ผมจำได้แค่สามช่องนี่แหละครับผมจะได้กับฝากติดตามเพื่อนนั่นเนี่ยกันแล้วกันเนาะอ่าช่องบ่าวพรนอนอยู่หน้าบ่าวหลาวิถีลาวแล้วก็บ่าวบุญทรงเลาะกินนะครับเนาะสามช่องนี่ผมจื้อได้นะครับผมอ่ะอาจจะมีอีกหลายช่องเดี๋ยวผมเอามาเพิ่มเติมกันแล้วกันแต่ว่าช่วงนี้ครับผม เว้าไปนำให้ฟังเพลงน้องคำหล้าไปนำแล้วก็ฟังข้อมูลต่างๆ ที่น้องคำหล้าเดินทางข้ามไปประเทศลาว อาจสิบ่แม่นข้อมูลที่แบบเต็มร้อยครับผมแต่ว่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะครับเนาะสิได้อัปเดตไปพร้อมๆกันเนาะ
สีมนต์อวยท่อนสื่อทักแม่ทักน้ำเสียงยังแย่ แย่ไม่ลาแน่เด้อ
มวนครับมื้อนี้เปิดสามรอบแล้วครับ
เป็นเบอร์
มื้อนี้เปิดสามรอบแล้ว
ที่บอก
ต้องติดตามตอนต่อไปเด้อครับว่าสิเป็น ว่าสิเป็น สามรอบสุดท้ายบ่หรือสิแถมอีกรอบนึง เพลงกำลังสิจบครับขออนุญาตแป๊บนึงกันแล้วกันเนาะ จบลงไปคุณผู้ฟังครับกับหนึ่งเพลงเพราะๆของน้องคำหล้าลำละครเพชรลำเพลินนะครับผมฝากไว้ในอ้อมกอดนะครับผมอ่าของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารแล้วก็ชาวสวรรณเขตด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับเพลงหอบฝันข้ามโขงนะครับเขียนขึ้นมาจากชีวิตจริงของน้องคำหล้าเลยหวังว่าทุกคนคงจะเปิดใจนะครับรับนะครับผมลูกสาวตัวเล็กน้อยนะครับผมไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจนะครับของทุกๆท่านด้วยกันแล้วกันนะฮะเปิดทุกวันขนาดนี้ไม่รักไม่ชอบก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะเอาเป็นว่าคุณผู้ฟังครับช่วงนี้เวลาหมดหมดเวลาพักเบรกโฆษณากันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฟังเพลงกันต่อกับหน้าที่ของดีเจหนึ่งวันฉลองช่วงต่อไปครับ
เจ้าว่ากระสุนเบิดบ่จัก เฮ้ยก็ของแม่นล่ะแม่
เอาละครับผมนะฮะสำหรับตอนนี้ก็พักเบรกโฆษณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะอ่าจังได๋ก็ มื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็คือสิติดตามการไลฟ์สดนะครับผมของทางยูทูบเบอร์ทางฝั่งอ่าสวรรณเขตสปป.ลาวที่เพิ่นประจำการอยู่บ้านน้องคำหล้าเป็นที่เรียบร้อยโอ้ผมว่า บ่แม่นสิหกเจ็ดช่องพุ่นบ่เนาะยูทูบเบอร์ย่างเป็นสวนๆกันอยู่นะครับม่วนครับผมเห็นบรรยากาศนั่นนี่แหละก็ม่วนแล้วก็อ่าแม่น้องคำหล้าญาติๆนะครับผมที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นก็มาซอยกันเฮ็ดกับข้าวกับปลากับข้าวกับน้ำไว้คอยต้อนรับขับสู่เนาะเออม่วนคือครับคืออ่าคือเฮือนมีงานนี่แหละครับผม คนแตกสวดสวดอยู่เนาะครับเนาะอ่ะจังได๋ก็อ่าฝากขอบคุญขอบคุณครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นอ่าติดตามนะครับติดตามไลฟ์สดต่างๆจากช่องน้องคำหล้าแล้วก็ฝากขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองน้ำช่องน้อยๆแต่หัวใจใหญ่ครับผมช่องน้อยๆแต่เชื่อน้องคำหล้าเต็มที่สุดหัวใจคือกันนะครับฝากกดติดตามในเด้อสำหรับท่านใดที่ยังบ่ได้ติดตามช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับกด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะอ่าแล้วก็วันที่สามสิบเนาะวันที่สามสิบสิมีคอนเสิร์ตเปิดอ่าสิมีคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลอ่าซื้อบัตรซื้อปีได้ครับผมสำหรับทันทีอาจสิบ่ได้สะดวกเดินทางไปเบิงหน้าเวทีเนาะครับเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนเท่านั้นนะครับส่วนท่านใดที่ไปหน้าเวทีก็อ่ะไปม่วนไปแจมไปสนุกนะไปฟ้อนหวานๆใส่หมอลำคณะเพชรลำเพลินด้วยกันนะครับส่วนช่วงนี้นะครับผมอ่าก็ใกล้เหมือนกันครับใกล้ที่จะมีการเปิดเพลงนะครับเปิดเพลงซิงเกิลใหม่ของอ่าพระเอกเต้นะครับคณะหมอลำเพชรลำเพลินนี่แหละนะครับในวันที่ยี่สิบแปดนี้อย่าลืมเด้อครับผมเป็นกำลังเอิกกำลังใจให้พระเอกเต้แน่เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่ออ่าชื่อเพลงว่ากราบพ่อแลลูกแพ้รักนะครับผมออนแอร์พร้อมกันทั่วโลกในวันที่ยี่สิบแปดกันยายนนี้อ่ะ พร้อมครับผมพร้อมที่ที่สิกดไลค์นะครับผมกดถูกใจกดแชร์และก็พร้อมที่สิเปิดเพลงนะครับอ่าพระเอกเต้นะครับผมที่คลื่นเก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม น้ำเช่นเดียวกันเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสากรคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ อันสวัสดีครับได้ยินข่าวว่าอัน ข้างไข่น้องคำหล้าแห้ง เปิดเบิงมือละสิบเทื่อกับบ่พอเนาะครับเนาะอันเป็นจังไดมาจังไดเนาะจังไดอ่าจังได้ติดตามน้องคำหล้าครับ
โอ้ยก็ สงสารเพิ่นตั้งแต่แรกล่ะลูกหล่าสงสารเพิ่นตั้งแต่เพิ่นออดิชั่นเทื่อแรกเนาะ
อือฮึ
เออตอนเพิ่นมาสมัครกันล่ะบ่ได้ก็สงสาร
ครับ
ก็เลยติดตามมาเรื่อยๆ
อืม
ก็ให้ความสนใจติดตามมาเรื่อยๆล่ะลูกจนจนจนว่าเพิ่นได้เพลงใหม่นี่ล่ะ
อ่าจนได้มีอันอัลบั้มอ๋อจนได้มีเพลง
เออ จนได้มีอัลบั้มเจ้าของ
จนได้มีเพลงเจ้าของเนาะ
แม่น
อืมแสดงว่าตั้งแต่อันที่น้องไป ออดิชันอยู่อีกหมอลำคณะหนึ่งแล้วบ่ได้นี่ก็เริ่มมีความรู้สึกสงสารเริ่มมีความฮัก่แพงเลยว่าติ
แม น เพิ่นก็ร้องดีอยู่เดะล่ะลูกหล้าเออ เสียงก็ดีอยู่
อืม เสียงม่วนอยู่เนาะ
เออเสียงม่วนเสียงดีอยู่
เพลงหอบฝันข้ามโขงนี่เนาะ
แม่น ม่วนอยู่ ร้องก็ม่วน
อ๋อ อือฮึ
เออ ไปอยู่บั่นใดเดี๋ยวก็สิค่อยดังค่อยหยังไปดอกลูกค่อยอันนี้ไป
ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ลูกหล้าเด้อลูกเด้อ คำหล้าเด้อ
อืม อันสมมุติว่าเพชรลำเพลินมาเล่นอยู่แถวๆบ้านเรานี่สิไปเบิ่งอยู่บ่
แม่ก็สิไปล่ะเนาะ
นั่น อ่า
เอาพวงมาลัยไปห้อยไปแขวนอยู่ดอก ถ้ามาใกล้ใกล้ศรีสะเกษ ถ้าแม่รู้แม่ก็สิไปอยู่
เออ ครับ นั่นนั่นติล่ะจั่งว่าเออ
จ้า จ้า
บัดเทื่อนี้ก็ อะ ได้อยากสิให้อั่นฝากอิหยังฮอดน้องคำหล้าแหน่ครับ ฝากความรักความแพง ฝากเกี่ยวกับอั่น อ่า กำลังเอกกำลังใจ ฝากไปให้ลูกให้หลานแหน่น้อ
ฝากบอกน้องคำหล้า ให้ลูกหล้าเข้มแข็งแล้วก็สู้เด้อลูกหล้าเด้อ
อืมครับ
จักวันหนึ่งมันต้องมีวันของเราดอกลูกแม่เป็นกำลังใจให้สู้สู้ลูกหล้า
ครับผม
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
จ้า